จากเรื่องราวของประเด็นร้อนนะฮะ จังหวัดเลยเรื่องราวของการพิทักษ์ไทยเลยครับทีนี้เราไปต่อที่นี้ครับ เป็นเรื่องราวของอีสานบ้านเฮา ตอนนี้ท่านอดีตท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับนายเฉลิมพลมั่งคั่งนะครับ ปรากฏว่าท่านได้รับการแต่งตั้งจากผู้ตรวจราชการนะครับเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับเห็นเมื่อวันก่อนนี้คุณประสงค์จันทร์จำปานะครับก็ได้มีการ ไปเยี่ยมที่มุกดาหารพร้อมกับอดีตคลังจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับเห็นเดินทางไปเยี่ยมกันที่จังหวัดมุกดาหารครับเพราะว่า ทางด้านท่านเฉลิมพลมั่งคั่งนะฮะอดีตรองผู้ว่าอุบลเราตอนนี้มาเป็นผู้ว่าที่มุกดาหารนะครับแต่ว่าเสียดายนิดหนึ่งก็คือว่าก็จะเกษียณอายุนี่ก็น่าจะเป็นปีนี้แหละครับเกษียณอายุราชการครับนะฮะวันที่30กันยายนนี้ครับ ท่านก็ส่งเสริมเรื่องราวของการท่องเที่ยวบอกว่าจะมีการเปิดเมืองมุกดาหารนะครับ18พฤศจิกายนนี้ครับ ซึ่งทางอุบลเราเองก็มีแคมเปญเหมือนกันนะครับโควิดซามาเที่ยวอุบลครับ นี่ทางด้านตอนนี้ผาชนะใดเขาก็เปิดแล้วนะครับถ้าเผื่อใครที่จะไปเที่ยวผาชนะใดนะเขาจะมีกำหนดเวลาขึ้นด้วยกันขึ้นนี่2เวลาแล้วก็ลง2เวลาขึ้นนี่ก็คือ 4:30 น.จนถึงเวลา 7:40 น.นี่คือรอบแรกครับ 4:30 น.กับเวลา 7:40 น.รอบ2เวลาขึ้นนะครับบ่ายโมงถึงบ่าย3โมงบ่ายโมงถึงบ่าย3โมงครึ่งส่วนขาลงก็มีด้วยกัน2ช่วงช่วงแรกคือ 8:30 น.จนถึงเวลา 10:30 น.แล้วก็ช่วงที่2นะครับ ช่วงเวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.นะครับ ถ้าเผื่อใครที่จะไปขึ้นดูพระอาทิตย์ก่อนใครที่ผาชนะใดนะครับแนะนำว่าควรจะไปนอนค้างอยู่ที่ชุมชนนะครับที่อำเภอโขงเจียมนี่นะครับทางขึ้นผาชนะใดนี่นะครับก็จะมีรีสอร์ทให้ท่านไปนอนตรงนั้นนะครับเวลาขับรถไปนี่จะได้ง่ายบางคนนี่บอกว่าจะเดินทางจากตัวเมืองไปนี่โอ้ไม่คุ้มกันครับผม ถ้าเผื่อจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะต้องไปนอนค้างคืนอยู่ที่รีสอร์ทนะฮะอยู่ตรงแถวผาชนะใดนะครับเขามีรีสอร์ทให้พักครับสอบถามได้ครับนะฮะไปแป๊บเดียวนี่ก็ถึงแล้วไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ทีนี้อุบลเราอุบลบอกว่าโควิดซามาเที่ยวอุบลทางด้านมุกดาหารเขาเองก็มีแคมเปญเหมือนกันครับดีเดย์มุกดาหารเปิดรับนักท่องเที่ยว 18 พฤศจิกายนพร้อมแคมเปญลดราคาที่พักและก็อาหารด้วยครับแม่ นะฮะว่ากันอย่างนี้เลยนะครับ เมื่อวานนี้นายเฉลิมพลมั่งคั่งผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารคนใหม่ได้เปิดเผยบอกว่าจากการประชุมคณะทำงานเตรียมพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวมหัศจรรย์มุกดาหารครั้งที่ 2/2564 ที่ประชุมได้มีมติให้มีการจัดพิธีเปิดเมืองมุกดาหารรับนักท่องเที่ยวในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ครับ และก็ได้ให้คณะทำงานด้านต่างๆไปดำเนินการรวบรวมข้อมูลเพื่อนำเสนอต่อที่ประชุมเพื่อพิจารณากำหนดเป็นแนวทางในการออกมาตรการและก็กิจกรรมรองรับนักท่องเที่ยวแล้วนำเสนอต่อที่ประชุมเพื่อพิจารณากำหนดเป็นแนวทางในการประชุมคณะทำงานเปิดเมืองครั้งต่อไปภายในเวลา 15 วันครับ ภายในเวลา 15 วัน อาทิเช่นนะครับคณะทำงานด้านสาธารณสุขจัดเตรียมข้อมูลในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในจังหวัดมุกดาหารว่าจะต้องฉีดวัคซีนโควิดแล้วกี่เข็มหากไม่ได้ฉีดหรือฉีดไม่ครบตามกำหนดจะต้องถูกกักตัวหรือไม่อย่างไรซึ่งที่ผ่านมามาตรการของจังหวัดมุกดาหารค่อนข้างจะเข้มข้นกว่าจังหวัดใกล้เคียงครับแต่เมื่อสถานการณ์ปัจจุบันมีประชาชนในจังหวัดได้รับการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมากแล้วจึงอาจจะมีการผ่อนคลาย ด้วยเช่นกันผมเองมีโอกาสได้ไปจัดประชุมประชาคมที่มุกดาหารนะครับมุกดาหารนี้เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 น้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่นี้ก็มาจากต่างจังหวัดนะครับในพื้นที่ก็มีน้อยและเขาก็เล่าให้ฟังถึงการกำกับดูแลว่าตั้งแต่ลองผิดลองถูกครับจนกระทั่งได้เป็นมาตรการที่เหมาะสมนะครับได้อย่างไรครับก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการควบคุมการระบาดของโควิด -19 นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ว่าท่านใหม่บอกว่าตอนนี้เหตุการณ์ก็แปรเปลี่ยนไปแล้วนะครับอาจจะมีการผ่อนคลายด้วยเช่นกันแล้วอาจจะมีแนวทางให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางท่องเที่ยวแบบกลุ่มจังหวัดได้ผ่านการตรวจโควิดจากจังหวัดใกล้เคียงสามารถเดินทางเข้าสู่จังหวัดมุกดาหารโดยไม่ต้องผ่าน การตรวจคัดกรองซ้ำอีกครับ ส่วน หอการค้าและก็สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โรงแรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดมุกดาหารครับก็ได้ร่วมกันจัดทำแคมเปญครับเพื่อจูงใจและก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวในส่วนการลดค่าที่พักอาหารอร่อยในราคาถูกโดยมีส่วนราชการเป็นผู้ให้การสนับสนุนให้เกิดสัมฤทธิผลครับ ทีนี้ก็จะมีวัดหนึ่งที่ผมไปถ่ายโดรนมานะครับนี่ฮะวัดนี้ครับ นี่ฮะ ถ้าเผื่อจำไม่ผิดนะฮะชื่อว่าวัดมโนรมนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดมุกดาหารนะครับและก็ขณะเดียวกันก็มีทั้งพญานาคและก็มีทั้งทางด้านในส่วนของพระใหญ่นะฮะ ซึ่งวันวิสาขะนี่ก็มีการเดินบูชาเทียนนะครับขึ้นไปที่บูชาพระใหญ่นี่โอ้ภาพนี้สวยงามมากครับนะฮะ นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของทางด้านจังหวัดมุกดาหารเขานะครับ ตอนนี้ก็วันที่18พฤศจิกายนนี้ก็ถือว่าถือฤกษ์นะครับเปิดเมืองครับของมุกดาหารครับ ในขณะเดียวกันนอกจากมุกดาหารแล้วทางด้านจังหวัดเลยครับก็ไม่น้อยหน้าครับเลยเองก็ประกาศว่าเราพร้อมแล้วจะให้มาเที่ยวนะครับ นะจังหวัดเลยก็ประกาศเหมือนกันนะครับไปดูกันที่นี่ครับทางด้านจังหวัดเลยนะครับ วอนให้เที่ยวเชียงคานนะฮะเชียงคานเราพร้อมครับนั่นทางด้านเชียงคานจังหวัดเลยก็ประกาศพร้อมเหมือนกันมุกดาหารก็ประกาศบอกว่าพร้อมนะครับก็เหลือเพียงแค่อุบลเรานี่บอกว่าโควิดซามาเที่ยวอุบลนะครับก็แสดงว่าเราก็น่าจะพร้อมเช่นเดียวกันครับ จากทางด้าน77ข่าวเด็ดนะครับได้มีการรายงานเมื่อสักครู่นี้จากมติชนนะครับ บอกว่าเลยวอนให้เที่ยวเชียงคานพร้อมนักท่องเที่ยวเริ่มคึกคักจังหวัดประกาศเปิดฟรีมาเที่ยวไม่ต้องกักตัวครับนั่นว่าจังสันได้ทันนี้ ผู้สื่อข่าว77ข่าวเด็ดก็รายงานบอกว่าที่ถนนคนเดินชุมชนบ้านไม้เก่าเลียบน้ำโขงครับอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยบรรยากาศของการท่องเที่ยวเริ่มคึกคักครับนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวและก็จองที่พักมากขึ้นหลังจากที่จังหวัดเลยได้ออกประกาศนะครับนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวภายในจังหวัดเลยไม่ต้องกักตัวครับพร้อมแสดงผลของการฉีดวัคซีนหรือว่าการรับการตรวจ ATK กับเจ้าที่ทำให้บรรยากาศของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอำเภอเชียงคานเป็นไปอย่างคึกคักครับนะฮะ เป็นไปอย่างคึกคัก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าคึกคักแค่ไหนครับนี่มีการปั่นจักรยานชมเมืองด้วยนะฮะ ผมเองก็เคยไปสองครั้งสองคราด้วยกันนะฮะบรรยากาศก็คล้ายกับเขมราฐนะครับแต่ว่าระยะทางที่เดิน ช้อปปิ้งนี่เดินชมนี่คือยาวกว่าเท่านั้นเองครับ โดยท่านนักข่าวก็ไปสอบถามนางจูดี้แน่ชื่อแปลกๆนะนางจูดี้พื้นเมืองนะครับชื่อจูดี้นามสกุลพื้นเมืองครับ ชื่อต่างประเทศแต่ว่านามสกุลแบบไทยๆเรา เป็น tourist นะครับจากจังหวัดเชียงรายนะครับเผยว่าปกติแล้วตนเองก็ทำธุรกิจร้านอาหารที่อเมริการัฐอาริโซนาครับ หลังจากไม่ได้กลับเมืองไทยมานานกว่า3ปีครับเนื่องจากว่าการระบาดของเชื้อโควิด -19 และก็หลังจากที่ได้รับการฉีดวัคซีนตนและก็แฟนก็ได้มาเยี่ยมบ้านที่จังหวัดเชียงรายตนเองก็มีความตั้งใจจะมาเที่ยวเชียงคานด้วยจากเชียงรายมาเชียงคานนะครับมานานแล้วความตั้งใจมานานแล้วล่ะและก็ได้อ่านข่าวว่าจังหวัดเลยเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วมาเที่ยวและไม่ต้องกักตัวตนจึงได้มาเที่ยวเชียงคานแต่ก็ไม่ผิดหวังครับ นะฮะและก็ไม่ผิดหวังด้วยนะครับสภาพอากาศก็ดีได้เที่ยวขึ้นภูเขาชมทะเลหมอกครับแม่ดูหมอกจนหงอยเลยนะครับผมเที่ยวริมน้ำโขงครับโดยเฉพาะถนนคนเดินเรือนไม้เก่าประทับใจมากคุณพร กับวิถีชีวิตของชุมชนชาวบ้านได้ร่วมกันอนุรักษ์รักษาทรัพยากรได้ดีมากผู้คนที่นี่อัธยาศัยเป็นกันเองส่วนในเรื่องราวของโควิดคือทุกวันนี้ทำยังไงเราจะอยู่กับเขาได้นะฮะต้องทำให้ได้ครับซึ่งโรคนี้ได้อยู่กับเรามา 2-3 ปีแล้ววันนี้เราต้องเดินออกมาและก็ทุกคนที่ออกมาต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อยก็ป้องกันได้อีกส่วนหนึ่งและก็การที่เราเดินออกมาเราจะต้องระวังตัวเองพยายามไม่อยู่กับคนหมู่มากที่สำคัญต้องช่วยเหลือตนเองไว้ก่อนครับเราต้องอยู่กับเขาให้ได้เพราะว่าต้องอยู่กับเขาคงอยู่กับเราไปอีกนานครับอย่างแน่นอนแน่เราต้องอยู่กับเขาให้ได้เพราะว่าเขาจะอยู่กับเราไปอีกนานนะครับอย่างแน่นอนครับนี่ทางด้านคุณจูดี้พื้นเมืองก็ให้ความเห็นเป็นอย่างนี้ครับ คุณจูดี้นี่อยู่ที่เป็นคนไทยอยู่ที่อาริโซนานะครับเป็นชาวเชียงรายและก็มาเที่ยวที่เชียงคานครับ ในขณะเดียวกันทีนี้เข้าไปสอบถามทางด้านผู้ประกอบการในเชียงคานครับนายสง่าทองจิกครับผมเจ้าของร้าน The Mash นะครับ The Mash ก็เปิดเผยบอกว่าหลังจากที่จังหวัดประกาศให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้นะฮะที่เชียงคานก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากขึ้นโดยเฉพาะวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เมาเสาร์นอนอาทิตย์ทอนจันลานะครับอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับวันศุกร์วันเสาร์และก็วันอาทิตย์จะมีนักท่องเที่ยวหนาตามากขึ้นแต่ที่น่าเป็นห่วงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของภาครัฐครับในเรื่องของการคัดกรองนักท่องเที่ยววันนี้ต้องขอบอกว่ายังคงละหลวมอย่างมากว้าย นี่พูดอย่างตรงไปตรงมาแบบไม่เกรงอกเกรงใจในอำเภอเชียงคานเลยนะครับยังละหลวมอย่างมากครับแล้วก็ที่กลัวว่าหลังจากรับนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวจำนวนมากแล้วเกิดข่าวมีการติดโควิดระหว่างมาเที่ยวเชียงคานและก็มีคำสั่งปิดอีกเหมือนกับครั้งก่อนนะครับเปิดแล้วนักท่องเที่ยวมาเต็มมีข่าวว่าติดโควิดกลับไปถูกสั่งปิดร้านอาหารร้านค้านะครับที่พัก ทีนี้ ร้านค้าต่างๆก็มีการสั่งของกักตุนไว้รองรับนักท่องเที่ยวขาดทุนป่นปี้ครับในครั้งที่ผ่านมาครั้งนี้เลยขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอให้เข้มงวดมีอุปกรณ์และก็มีบุคลากรอะไรที่นำออกมาป้องกันและก็ขอให้ออกมาตรการที่ชัดเจนออกมาครับสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวและก็ผู้ประกอบการในการปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันนะครับ นี่ทางด้านผู้ประกอบการก็สะท้อนความเห็นเป็นอย่างนี้อย่างตรงไปตรงมาเช่นเดียวกันครับ ทีนี้ก็ไปสอบถามอีกคนหนึ่งก็คือผู้ประกอบการทางด้านนวดแผนไทยทีนี้ครับนะฮะ นวดแผนไทยครับนางอุไรรัตน์ทิพรสครับผู้ประกอบการร้านนวดเพื่อสุขภาพ และก็แม่คำก้อยคนยองเส้นร้านคิดถึงณเชียงคานซอย19ก็บอกว่าทางเรามีความพร้อมมากคุณนพร ถนนคนเดินนี่มีการฉีดวัคซีนเกือบทุกคนแล้วมีการตรวจสวอปเป็นประจำในการค้าขายหรือว่าโรงแรมรีสอร์ทเราไม่กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะชีวิตของเราดำเนินการต่อไป The show must go on นะครับ What happened นะครับ อะไรมันก็จะเกิดขึ้นต้อง let it be มุ้ยครับผมเมืองท่องเที่ยวมีแต่ภาษาอังกฤษเองนี่เราจะต้องดำเนินการต่อไปแต่เราต้องมีมาตรการที่จะทำให้คนนี่ครับนักท่องเที่ยวนี่ปลอดภัยอยากจะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเชียงคานคุณนพรมา2ครั้งแล้วแวะมาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่3นะครับ ไม่ต้องเยอะมากเอาเพียงแค่พอดิบพอดีเหมือนกันครับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มที่มาเที่ยวเชียงคานก็อยากจะให้ปลอดภัยฉีดวัคซีนมานี่คุณนพรก็ฉีดมาแล้วตั้ง2เข็มแล้วก็ไปกระตุ้นแล้วอีกเข็มหนึ่งนี่ฮะเป็น3เข็มแล้วนี่มาเลยคุณนพรเข็มแรกก็ซิโนแวคเข็ม2ก็เอสตานะครับ2เข็มแรกก็เป็นซิโนแวคเข็มที่3ก็เป็นเอสตานี่มาเลยคุณนพร หรือจะมาตรวจ ATK เรายินดีต้อนรับทุกท่าน Welcome to เชียงคาน เพราะตอนนี้คนหรือว่าผู้ประกอบการที่เชียงคานมีการฉีดวัคซีนแล้ว 100% ปลอดภัยแน่นอนว่าและก็ยิ้มเปื่อยๆอีกรอบหนึ่งครับ นี่ก็ต้องขอบคุณนะครับทางด้านผู้สื่อข่าวของ77ข่าวเด็ดนะครับที่นำเสนอข่าวบอกว่าทางด้าน มุกดาหารก็เปิด 18 พฤศจิกายน ส่วนอุบลเราโควิดซามาเที่ยวอุบลนะครับนะตอนนี้ก็พยายามที่จะกระตุ้นจากเมืองรองให้เป็นเมืองหลักในการท่องเที่ยวครับนะฮะอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนนี้ก็มีอ่างคุชชี่นะครับเขาเรียกว่านะ เป็นอ่างโศกนะครับอยู่ที่อำเภอศรีเมืองใหม่มั้งฮะ บนภูเขาเลยนะสวยงามมากครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่นี่ครับทำงานมาแล้วอยากจะกลับมาอยู่ที่ตัวเมืองอุบลเรานะครับ อยากมาอยู่อเมาะไอแมะเพราะว่าลูกหลานก็เรียนจบมีงานทำอยู่ที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับตัวเองก็อยากจะอยู่เพียงแค่2ตายาย ก็อยากได้บ้านที่ดูแลง่ายไปมาสะดวกไปที่นี่ครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าก็มีลานจอดรถได้ถึง2คันด้วยกันครับ เป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับคุณเกตรับประกันคุณภาพครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับลองคิดดูนะฮะบ้านผม2ชั้นยังไม่ตอกเสาเข็มเลยนะครับ และก็มีวงกบประตูใช้ไม้แคนมีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกัน3ปีระบบไฟฟ้าไร้ท่อทั้งหลังพื้นบ้านใช้แกรนิโตติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กบลสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพนะครับแถมฟรีซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นและก็ติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพถ้าเผื่อท่านต้องการความคืบหน้าต้องการดูความคืบหน้าของโครงการซึ่งโครงการนี้ตั้งอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดน้ำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับสอบถามรายละเอียดกับคุณสุนันท์นะครับ 0856321118 045314469 ครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่ทางด้านอีซูซุตามปักภาคอีสานวารินชำราบเด็ดอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Hover เมื่อเกือบ2ปีที่ผ่านมานี้เขาก็มีการปรับปรุงโฉมใหม่ทั้งคันเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็น Major Change ครับเป็น Major Change นะครับเปลี่ยนทั้งภายนอกภายในเปลี่ยนทั้งเครื่องยนต์ด้วยภายนอกก็ดูหล่อล่ำล้ำยุคภายในก็หรูหรานะครับ ดูสง่าดูหรูหราประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานประหนึ่งว่าเป็นรถ SUV ชั้นดีครับแต่นี่คือรถกระบะนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ 3.0 เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ให้แรงม้ามากถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen 2ให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรครับมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เกียร์ออโต้ 6 สปีด มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูงและก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross และก็รวมทั้งรถนะครับ เขาเรียกว่าเป็นรถ MPV รถอเนกประสงค์ครับ นะครับ รถ7ที่นั่งพูดง่ายๆก็คือ All New Mu X ตัวใหม่ครับซึ่งออกแบบโดยคนไทยเราและก็ สง่างามสวยงามมากครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งก่อนเราเรียกว่าเป็น Major Change ครับ แล้วมาล่าสุดนี้ทางด้าน Isuzu ตังปักนะครับทางด้าน Isuzu ประเทศไทยเขามีการปรับโฉมใหม่อีกครั้งหนึ่งครับเขาเรียกว่าเป็น Minor Change ใช่ครับคือเปลี่ยนเฉพาะภายนอกภายในแต่ว่าเครื่องยนต์ยังเป็นตัวบล็อกเดิมครับและจะมีการเปิดตัวใหม่ครั้งล่าสุดนี้ครับ24 ตุลาคมนี้ครับพร้อมกันทั่วประเทศก็เลยขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้เข้าไปเลือกซื้อเลือกชมเลือกขับเลือกทดสอบไปดูได้เลยครับที่ อีซูซุตังปักภาคอีสานนะครับ สาขาวารินชำราบและก็สาขาฝั่งเมืองนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับเป็นการร้อนสินค้าตัวใหม่ล่าสุดของอีซูซุตังปักครับ และก็ทั่วพร้อมทั่วทั้งประเทศด้วยครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันในเช้านี้ครับ